เจ็ดเก้านี่มาแรงอยู่เด้อเจ็ดเก้างวดนี้
อ๋อ
อ่าก็ไอ้ให้พี่น้องเพิ่นตัดเอาเนาะตัวนี้เนาะ
บอกสู่ฟังเนาะ
ถ้าแม่น ถ้าถ้าแม่นผมผมจะตีความฝันของเจแพ้คือผมจะตีเป็น
ตัวไหน
เจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ดเก้า
โอ้หาเจ็ดเก้า
อืม
ครับหรือว่าเจ็ดเก้าห้าหรือห้าไอ้เจ็ดห้าเก้าเพราะว่ามือ
โอ้
ครับ
เป็นห้า
จับ จับนี่คือเจ็ดมือนี่คือห้า
เออ
กุ้งคือเก้า
เก้า
เก้า
ก็คือ
แต่ว่า
ห้าเจ็ดเก้า
ถ้าฝันจั่งซี้มันสิมักออกเก้าหนึ่งตลอดเลยแหม
อืม
อ่ะ
บอก
มั่นใจ
เจแพ้เพิ่น
แม่น
อืม
กับมั่นใจของเพิ่น
อันนี้คืออันนี้คือเป็นเพิ่น
เป็นความมั่นใจ
ถ้าฝันจั่งซี้
อืม
แต่กี้เล่นหวยหุ้นเนี่ย
อ่า
ถูกซุมื้อเลยล่ะเนี่ย
อืม
นี่คือเป็นความฝันของเพิ่นเนาะเพิ่น
ค่ะ
จ้า
ตีตามที่เพิ่นเคยฝัน
อันนี้ก็เพียงแต่เฮากับเว้าสู่ฟังซื่อๆแต่ว่าเฮา
ครับ
อ่ะ
ก็เอาของเจแพ้นั่นล่ะพี่น้องนะคะนำเสนอเนาะ
อืม
อ่ะจังใดมักชอบก็จังค่อยเอาเนาะ
ถ้าพี่น้องมักพี่น้องชอบก็จังพิจารณาอีกทีนึง
ครับ
อ่าบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็ผ่านๆเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมนะครับเด้อตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับก็
เจ๊แพ้ครับ มักตัวใดที่สุด
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
มักเก้าจ้ะ มักเก้า
มักเก้า
ทางช่องก็
จ้ะ
จับคู่ได้ตัวใดเจ๊แพ้
นำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
เก้าสองเก้าสี่
เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสี่โตมัก
ถ้าถ้ามักเก้านะ
ครับ
มี มีอยู่สามตัวเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ ส่ำนั้นล่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้า ถ้ามีเก้านะ ฉันมักส่ำนั้น
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวขอให้เจแพ้เว้าความฝันอีกจักรอบเนี่ยนะครับ เอาความฝันเอาทุกวันนี้เอาความฝันเอาเน้นๆเลย ฝันจังใดครับ
ฝันว่าเจ๊ตังว่าอยากกินกุ้ง
อืม
กับเจ๊หนึ่ง
ค่ะ
อืม
บัดนี้ฉันบัดออกไปไปจับกุ้งได้มาก็คุหนึ่ง เอามาให้เพิ่นกิน
อืม
ค่ะ
ก็แปลว่า
เป็นกุ้งอย่างกุ้งฝอยหรือเป็นกุ้งแม่น้ำกุ้งใหญ่
กุ้งกุ้งฝอย กุ้งฝอย
กุ้งฝอย
กุ้งน้อย
กุ้งน้อย
จ้ะ ได้ ได้เอามาให้เพิ่นก็คุหนึ่ง
ก็คู่นึงแล้วบ่
ค่ะ
จ้ะ เพิ่นอยากก็เลยไปจับมาให้
ครับ
อืม
เอ้า คือฝันดีแท้คือบ่เคยฝันเห็นจักเที่ยอั่น
อืม
ค่ะ
กุ้งกุ้งเนี่ยซั้นดอก
อืม
อืม
บ่ฝันโดนแล้ว ว่าได้กุ้งเนี่ยบ่ฝันโดนแล้ว
ครับ
ครับ
แต่กี้ฝันยามใดออกยามนั้น
ฝันเห็นมาได้จับกุ้งนี่นะ
แม่น
อ๋อ
ตีเป็นตัวใดครับเจ๊แพ้
เก้าหนึ่งอย่างเดียวเลย
เก้าหนึ่งอย่างเดียว
อืม
ถ้าฝันจั่งซี้มีแต่ออกเก้าหนึ่ง
ค่ะ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะ
เก้าหนึ่ง
ถ้าถ้า ถ้าเก้านี่มักเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่
อืม อืม
สามตัว
ค่ะ
อืม
ถ้ามาหลักเก้านะ
ครับ อันนี้คือเป็นความฝันของเจ้แพรเด้อฝันเห็น ฝันเห็นเจ้ตังกับเจ้หนึ่งอยากกินกุ้ง
อยากกินกุ้ง
เจ้แพ้ก็เลยไปจับมาให้อ๋อพี่น้อง
ได้เป็นคู่
ได้เป็นกระโค
ได้เป็นกะคู่เลยเอามาให้เพิ่นน่ะ
ครับ
รึสิเอาเลขมาให้เพิ่นบุ
เอาโชคมาให้เพื่อนดิ
เอาโชค เอาโชคลาภมาให้เพิ่น
ขอบคุณเจ๊แพรได้หลาย
ครับ
ครับ
อืม
นะคะที่เราเล่าความฝันสู่ฟังนะคะ
กุ้งตายบ่
อื
นะ
แม่
กุ้งก็ก็ตายแล้วมันบ่เต้น
อืม
มันก็สิหลายตัวก็สิมีศูนย์เข้ามาอีกเด้บัดนี้
อืม
นี่ล่ะคือคือกุ้งแบบนี้คือมีแต่เก้าหนึ่งแหม
เออ
โอ
อืม
้
เออฝันยามใดมีแต่เก้าหนึ่ง
ถ้าเราสิตีไปหลายตัวมันก็ได้หลาย
เก้าหนึ่ง
อืมมัน
ตัวเนาะ
อะไรที่ตายมันต้องเป็น
มันตีหลายตัวก็
ครับ
ศูนย์หรือเปล่า
แล้วแต่เพิ่นสิตีเอาดอกหว่าแต่ว่าเจ๊แพมักแบบนี้มักตัวนี้
อ่ะเจ๊แพรชอบห้าเก้าหนึ่งนะคะ FC นะคะ
เดี๋ยวจะตีเดี๋ยวจะเขียนเลขความฝันของเจ๊แพ้ไหมก่อน
เอาเดี๋ยว เอาเฉพาะตัวเลขความฝันบัดนี้
ฝัน เออ
เอาเขียนมาชัดๆเฉพาะความฝัน
เลขความฝันของเจ๊แพร
ค่ะ
ความฝันของเจ๊แพรเนาะ
หมายความว่า คล้ายๆกับว่าเพิ่นอยากเอ็ดเป็นสองชุดเดี๋ยวนี้ เพราะว่าชุดแรกเนี่ยมันจะเป็นรับทาง
เออ
แมน
ไกลรับมีที่มามันจะเป็นขยักหนึ่งชุดหนึ่ง
แมน
อืม
แต่ว่าความฝัน
เดี๋ยวครับพ่อ
ครับ
นี่มันสามารถ
เดี๋ยวกระดาษ
เอาเขียนนะครับอาจารย์
ตีได้นะคะ
อ่ะ
แล้วก็
ความฝันเจ๊แพร
เขียนออกมานะคะมันก็จะมี
พี่น้องเพิ่นจะได้
อ่าทั้ง
ที่บ่งง
ตัวที่ชัดเจนขึ้น
ทั้งเจ๊แพรตีให้แล้วก็
อืม
แอดมินตีด้วย
แอดมินตี เนาะแล้วก็
แล้วก็ความเหมือนกับว่าเราไปถ่ายคลิปความน่าจะเป็นไปได้
อ่าแมนเพราะว่าลางเทียเขาอาจจะตี
อืม
อ่า
บ่ถือหรือว่าเจ๊แพรอาจจะตีบ่ถือก็ได้
หรือว่า
นะครับ
เออ
FC เบิงเพิ่นฟังเพิ่นอาจจะตีถือก็ได้
อ่า ให้ฟังให้ฟังความฝันแล้วก็ให้ช่วยกันตีเนาะ
อ่า
ให้ตีความฝันของเจ๊แพร่น้ำกัน
อ่าผู้ใดมักตัวใดตีออกมามักตัวใดก็ค่อยเอาตัวนั้นเนาะ
เอา
ค่ะโอ้คลิปคือยาวแท้พี่น้อง
ตัดเอาด้วยครับเอาความฝันของเจ๊แพรนะครับเนาะ
อ่า
พี่น้องก็ลอง
เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยว
ลองลองไล่เลี้ยงเบิงลองลองตีเบิงว่าจะตีถือกันคือกันกับเพื่อนบ่นะครับ ส่วนเจ๊แพรเพิ่นก็ตีเป็นตัวเลยนะ
อ่ะ เดี๋ยวนะคะ
เก้าหนึ่งจ้ะหาเก้าหนึ่ง
ความฝัน
ห้าเก้าหนึ่งนะครับ
จ้ะ
ซึ่งห้าเก้าหนึ่งส่วน FC ตีเป็นตัวใดก็ลองตีเบิงเด้อนะครับ
อ่ะ
ส่วนน้องเบลจะตีเป็นอะไรน้องเบล
น้องเบลตีเป็นตัวไหน
เบลเจ็ดเก้าหนึ่ง
อ่าน้องเบลตีเป็นเจ็ดเก้าหนึ่งอ้าว
อ่าก็ ก็เขียนไปเจ๊แพรตีห้าเก้าหนึ่ง
ครับ
อ่าน้องเบลตีเจ็ดเก้าหนึ่ง
ตีเป็น ครับ
อ่าไอ้องพองตีตัวไหน
อ่าผมปองตีเป็นห้าเจ็ดเก้า
อ่า เขียนไปแค่นี้นะ
อ่ะเจ๊ตังมักน้ำไอ้
ครับ
โอ้
พองๆเด้อ
มันกับวนอยู่ในนั้นล่ะ
ฮะ
มันก็วนอยู่ในน้ำกันน่ะ
แมน
มักน้ำอยู่หาเจ็ดเก้า
หนึ่งกับเจ็ดทดแทนกันได้บ่
หาเจ็ดเก้าหาเจ็ดหนึ่งนี่แหล้ว
นี่ล่ะ สามตัวนี่สองตัวนี่เพื่อนมาตัดเอาเอง
เลขหนึ่งกับ
อืม
เอา
เลขเจ็ดก็ตัวเดียวกัน
เอาแค่นั้นละเดี๋ยวให้เพิ่นตัดเอาเขียน
ครับ เขียนตัวใหญ่นะครับเด็กความฝันเนี่ย
เขียนวันที่ให้หน่อย ฝันเจ๊แพร
ความฝันเจ๊แพร
อืม
ไงไหนเขียนไปแล้ว
เจ๊แพรฝันอ่ะได้คือกัน
ฝันมาจับกุ้งเนาะได้เป็นกระคู่เนาะ
เอารอแป๊บนึงพี่น้องเดี๋ยวโชว์ตัวเลขให้เบิ่งนะครับ
ได้เป็นกระคู่ เอามาให้เพิ่นกิน
ครับ
จังหวัดศูนย์หกเจ๊แพรกับฝันเนาะ
เออฝันว่าศูนย์ให้แฟน
เขียนสองตัวอยู่บ่ค่ะ
เต็มเต็มๆเลย
บอก
เออ ฝันศูนย์คัก
เข้าศูนย์หกเต็มเต็ม
อืม บอกว่า เพิ่นมาถามก็บอกเพิ่นศูนย์หกตัวเดียวเพิ่นก็พากันถือ
อืม
อืม
อันนี้ก็ฝันว่าได้กุ้งไหมาให้เพิ่นนี่ กุ้งมันก็ตายเนาะก็ตีเก้าหนึ่งเลยล่ะ
ความฝันนี่เจ๊แพรมั่นใจที่สุดคือถ้าเป็นสองตัวนี่ คือ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
จ้า
อ่ะ แต่ว่าถ้าเป็นสามตัวก็เจ๊แพรตีให้ห้าเก้าหนึ่งเนาะส่วนน้องเบลนะครับ
อันนี้ก็
ตอนนี้สัมภาษณ์ทางสายโทรศัพท์ <laughs> ก็
สัมสัมภาษณ์ทางไลน์ได้เลยเนาะ
น้องเบลอ่าน้องเบลตีให้เจ็ดเก้าหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ส่วนอ้ายพองพองตีให้ห้าเจ็ดเก้ามันก็วนเวียนอยู่ในนี่แหละเอา
นะดู
ค่ะ
พี่น้อง เพราะว่าก็ฟันว่าได้จับกุ้งเนาะมันก็น่าจะอยู่อยู่ประมาณนี้
จ้าจับกุ้ง
หรือว่า FC ท่านใดตีเป็นตัวอื่นได้ก็
จังใดก็
อ่าลองตีไป
ที่แน่ๆงวดนี้ความฝันนี่สิมีเก่า
คอมเมนต์มาแล้วครับเนาะ
อ่า
แล้วนี่
จ้า
เอาเอาโชว์
จั่งใดก็มีเก้า
ฮะ
จั่งใดก็มีเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
จังใดก็มีเก้า
จ้า
ในความฝันเจ้านี่เจ้ามั่นใจตัวใด เจ้าเน้นตัวใด
เก้าหนึ่งค่ะเก้าหนึ่งตัวเดียวค่ะ
เก้าหนึ่ง
โอเค
อ่ะเอาโชว์โชว์เลย
เลขลัก เลขลัก
เรียบร้อยแล้วมีแค่นี้แหละ อันนั้นยัง อ่ะ นี่ความฝันเจ๊แพรนะครับ
นี่เด้อค่ะความฝัน
อันนี้จะเป็นเลขความฝันเด้อพี่น้องเอา
ชุดแรกคือเจ๊แพรตี อ่า ตีความฝันออกมาเป็นห้าเก้าหนึ่งชุดที่สองนี่น้องเบล น้องเบลพารวยเนาะ
เขียนเก้าหนึ่งเห็นแล้วมันแน่ตัดสองโตแม่เก้าหนึ่งเห็นไหมเรามั่นใจเก้าหนึ่ง
ตีความฝันออกมาเจ็ด โอ้ยให้เขียนเก้าหนึ่งอีกบ่
อ่ะเขียนเก้าหนึ่งเน้นเป็นพิเศษบ่ค่ะ
จ้า
อ่าเน้นเป็นพิเศษ อ่าเขียนพิเศษเลยเก้าหนึ่งแล้ววงกลมเลยสีแดง
อ่ะเดี๋ยวจะเพิ่มเติมให้นะครับ
ห่วยเก้าหนึ่งนี่ ว่าสิบ่ซื้อเดี๋ยวนี้ทะเบียน
สิ
อ่ะ
รถนี่
ออกสิออกอีกแล้วบ่
เจ๊แพ้
ย้ำซื้อย้ำใดมันบ่ออกไหม
เนาะบาทนี่มาอีกแล้ว
ว่าสิหาซื้อลอตเตอรี่อยู่เด้อนี่
บัดบ่ซื้อว่าหันมันออก
มาอีกแล
แดงจึ้ง้คืนบาท
ว
ถ่าย
สิได้
นี่เก้า
คลิป
ซื้อน้ำตัวบาทนี่
หนึ่ง
เดี๋ยว
อ่าโอเคครับพี่น้องแคปได้แคปไว้ดูเลยนะครับ
งามแท้
อ่ะ
อันนี้ฝันเนาะอันนี้เลขฝันยังบ่เกี่ยวกับเลขกันรับมีที่มาไอ้วิ่งล้านเปอร์เซ็นต์คนละส่วนกันนะคะอันนี้เป็นเลขฝันอย่างเดียว
แมนเลขฝันจ้า บอ
ฝันอย่างเดียวจ้า
อ่าในส่วนนี้เป็นส่วนของเจ๊แพรฝันนะครับอ่าโอเคพี่น้องแคปได้แคปเลยนะครับ
ฝันกับเราให้ฟังแล้วเนาะ อันนี้คือหลายคนตีนะคะ หรือว่า FC อยากลองตีเบิ่งกะลองพิจารณาเบิ่ง
ฟังความฝันแล้วก็ตีเอาเนาะ
แมนแต่ว่าเจเพศแล้วมั่นใจเถอะเด้อเก่าหนึ่ง
เออเรามั่นใจว่านี่เก้าหนึ่งอย่าลืมกลับด้วยนะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าไปบนไปล่างด้วยนะครับ
ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะเจ๊แพรเนาะ
จ้า
อ่า
จ้า
ทั้งความฝันทั้งเลขลับมีที่มาเนาะครับเนาะ
จ้า บ่ฝันโดนแล้วเด้จ้า
ครับ
บ่ฟันโดนแล้ว
อืมบ่ฝันโดนแล้ว
เจตังสิได้กินกุ้งวันนี้ละบ่เอากุ้งฝอยเด้อกุ้งใหญ่
เอากุ้งมังกร
อ่ะ อ่ะโอเคครับก็
เอาโอเคค่ะ
สุดท้ายก็คงจะเป็นเนี่ยเพียงเพียงแนวทางนะครับ เดี๋ยว FC เพิ่นสิว่าจังสันจังสี่เนาะก็จังใดก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทั้งช่องก็นำเสนอให้เป็นเพียงแนวทาง
ใช้สติใช้วิจารณญาณเนาะ
อ่า
เท่านั้นนะครับอ่าสุดท้ายก็ขอบคุณเจ๊แพรนะครับ
จ้ะ คุณเจ๊แพรนะค
ครับขอบคุณค
ที่ให้
ะ
รับเจ๊
แนวทางครับ
ขอบคุณค่
แพร
สวัสดีครับ
ะที่แบ่งปันความฝันให้ฟังค่ะ
ครับสวัสดีครับ โชคดีครับผม
โชคโชคมันหมาน
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม